ชัชชาติบุกสภาแจงกรรมาธิการคมนาคมเตรียมเพิ่มรถเมล์ยันรถไฟฟ้าสีเขียวกทมตัดสินใจเองไม่ได้เหตุหนี้เยอะ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมารัฐสภามีการประชุมคณะกรรมาธิการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายโสภณ สารัมสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยเป็นประธานกรรมาธิการได้เชิญตัวนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมเข้าชี้แจงเกี่ยวกับระบบขนส่งและการจัดการคมนาคมทั้งระบบในกทมเพื่อฝ่ายนิติบัญญัติจะได้สนับสนุนให้งานของกทมเดินไปได้ นายชัชชาติชี้แจงว่ากทมมีหลายหน่วยงานที่ต้องดูแลเรื่องคมนาคมและเรื่องการจราจรทางถนนโดยกทมรับผิดชอบเพียงแค่ฟุตบาทเป็นหลักส่วนไฟจราจรเป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรส่วนถนนเส้นหลักเป็นหน้าที่ของกรมทางหลวงดูแลส่วนคลองกรมเจ้าท่าดูแลส่วนรถไฟฟ้ากทมดูแลแค่สายเดียวคือสายสีเขียวเพราะเป็นสายหลักส่วนสายอื่นๆ เจ็ดถึงแปด สายและ Airport Link กทมไม่ได้ดูแลซึ่งนโยบายของกทมคือเป็นผู้ประสานงานเช่นการจราจรทางถนนตนได้ไปหารือกับตำรวจเพราะปัจจุบันตำรวจเป็นผู้ควบคุมไฟจราจรแต่ใช้ระบบแมนนวลต่างคนต่างดูแต่ทรัพยากรเรามีจำกัดจึงต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย โดยกทมพร้อมที่จะจัดตั้งงบเพราะทางตำรวจคงไม่สามารถตั้งงบประมาณในส่วนนี้ได้เพื่อที่จะสามารถดูแลระบบการจราจรที่ดีขึ้นรวมถึงเรื่องค่าใช้จ่ายใบสั่งเพื่อเก็บค่าปรับซึ่งค่าปรับตรงนี้จะช่วย support ระบบการเงินซึ่งกทมเริ่มดำเนินการที่จะทำระบบอัจฉริยะแล้วและหากกรรมาธิการจะให้งบประมาณมาดำเนินการกทมก็ไม่ขัดข้องเพราะถือว่าเป็นประโยชน์ของประชาชนนอกจากนั้นยังต้องปรับปรุงถนนหาจุดตัดต่างๆและให้เทศกิจมาช่วยจราจรซึ่งอนาคตมีแนวคิดที่จะโอนตำรวจจราจรมาให้กทมซึ่งเราต้องดูอีกครั้งเพราะตำรวจจราจรมีภารกิจหลายอย่างที่อาจจะมีเรื่องขัดข้องอยู่แต่ต้องดูว่าหากโอนมาเขามีความพร้อมแค่ไหน นายชัชชาติกล่าวต่อไปว่าเรื่องระบบขนส่งมวลชนทางกทมกำลังพิจารณาเดินรถเมล์บางจุดเสริมกับขสมก.เพราะขณะนี้ใบอนุญาตอยู่ที่กรมขนส่งไม่ได้อยู่ที่ขสมก.ดังนั้นกทมสามารถขออนุญาตเดินรถในบางเส้นทางได้ซึ่งเวลานี้บางเส้นทางขสมก.ขาดระยะรถของกทมก็จะเข้าไปเสริมซึ่งอาจจะเลือกเส้นทางที่มีความสอดคล้องกับรถไฟฟ้ารวมทั้งเสริมรถให้คนพิการที่มีการเรียกร้องว่ารถไม่พอด้วยอย่างไรก็ตามปัญหาหนักอกที่สุดตอนนี้คือเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวโดยเฉพาะที่กทมอยู่ในแผนคือสายสีเทาจากเรียบด่วนรามอินทราไปพระรามสามและสายสีน้ำเงินบางนาสุวรรณภูมิซึ่งแนวคิดของตนที่ยังไม่ได้นำเข้ามาหารือในสภากทมเราคิดว่าในโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้จะให้รัฐบาลเป็นผู้ลงทุนเพราะกทมไม่มีผู้เชี่ยวชาญ ส่วนเรื่องตั๋วร่วมเป็นตั๋วเดียวราคาเดียวกันโดยมีผู้รับผิดชอบคนเดียวซึ่งจะเป็นผู้เคาะราคาโดยจะมีการเจรจาให้รัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกันส่วนสายสีเขียวที่ยังมีปัญหาค้างอยู่คงจะมีปัญหาต่อเนื่องเยอะเพราะสัญญาที่ทำผูกพันเยอะเพราะสัมปทานจะหมดสัมปทานปีเจ็ดสองและหลังจากนั้นจะมีการประมูลใหม่จะใช้ระบบอย่างไรจะเอาไปรวมแล้วคิดกับระบบตั๋วร่วมกันแต่บังเอิญว่าปีเจ็ดสองถึงแปดห้าเขาเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันไปแล้วในการจ้างเอกชนเดินรถซึ่งเป็นสัญญาผูกพันกับเอกชนซึ่งต้องดูเงื่อนไขว่าเราจะทำอะไรตามที่ควรจะเป็นไปได้และเรามีภาระเรื่องหนี้ที่รัฐบาลลงทุนไปแล้วโอนให้กทมรวมกับหนี้ที่ไปจ้างเดินรถแล้วยังไม่ได้จ่ายเขาอีกประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทซึ่งสุดท้ายก็ต้องมาดูอีกครั้งว่าจะจ่ายหนี้อย่างไรซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องดูแลต่อไป หลายเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนอย่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเราตัดสินใจเองไม่ได้เพราะเกิดภาระหนี้จำนวนมากเราจึงต้องเอาเข้าสู่สภากทมเพื่อให้ช่วยตัดสินใจส่วนข้อเสนอขอให้เก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าในเพดานไม่เกินห้าสิบเก้าบาทนั้นรถไฟฟ้าแบ่งเป็นสามส่วนส่วนขยายที่หนึ่งเราเก็บค่าโดยสารสิบห้าบาทส่วนไข่แดงเก็บค่าโดยสารสี่สิบสี่บาทส่วนขยายที่สองไม่เคยเก็บเลยแต่ไม่ได้ฟรีเนื่องจากกทมจ้างเอกชนเดินรถซึ่งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ จึงเสนอให้ขยายเพดานเป็นไม่เกินห้าสิบเก้าบาทในทั้งสามส่วน ขณะที่สภาองค์กรของผู้บริโภคออกมาระบุว่ามีประชาชนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าหากเอาภาษีประชาชนไปใช้จ่ายในส่วนนี้อาจจะไม่ค่อยแฟร์นั้นยืนยันว่าแนวคิดการเก็บค่าโดยสารเพดานไม่เกินห้าสิบเก้าบาทเป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้นในส่วนขยายที่สองเท่านั้นดังนั้นข้อเสนอของสภาองค์กรของผู้บริโภคที่ให้เก็บค่าโดยสารเพดานไม่เกินสี่สิบสี่บาทจึงเป็นไปได้ยากเพราะแค่ในส่วนไข่แดงเก็บสี่สิบสี่บาทก็ขาดทุนแล้วนอกจากนี้แนวคิดตั๋วร่วมอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาราคารถไฟฟ้าได้เพราะตั๋วร่วมเป็นเพียงการอำนวยความสะดวกในการชำระเงินแต่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างราคาปัจจุบันมีการใช้ระบบเทคโนโลยีต่างๆเพียงใช้บัตรเครดิตก็สามารถใช้บริการได้ทุกที่ จากนั้นนายโสพลก็ให้สัมภาษณ์ว่าในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราอยากทำงานร่วมกับผู้ว่ากทมคือเอ็กซเรย์ปัญหาและกฎระเบียบต่างๆที่เป็นปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานในกทมโดยทางกรรมาธิการจะตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบโดยทางผู้ว่ากทมจะส่งคนมาร่วมเป็นอนุกรรมาธิการด้วย ขณะที่นายชัชชาติบอกว่าการทำงานของกทมต้องประสานกับหลายหน่วยรวมทั้งรัฐบาลเพราะหลายอย่างไม่ได้อยู่ที่อำนาจของเรารวมทั้งกฎหมายต่างๆบางครั้งอาจจะต้องมีการปรับแก้เพื่อให้กฎหมายที่ทันสมัยสามารถตอบโจทย์คนกทมได้จึงถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่กรรมาธิการเชิญมาเพราะสุดท้ายแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์และการตั้งอนุกรรมาธิการเพื่อจะได้เห็นปัญหาและแก้ไขปัญหาได้เลยส่วนเรื่องปัญหาค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวสัปดาห์หน้าน่าจะมีความคืบหน้าโดยตนจะไปพบนายทองทองจันทรางสุประธานบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดหรือ เค ที ในวันที่สองกรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์